ข่าวร้อนวงการสีกากีทันทีที่พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรลงนามในคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ออกจากราชการไว้ก่อนหลังถูกดำเนินคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธต่อคำถามถึงกรณีดังกล่าวโดยให้ไปสอบถามกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสำหรับประวัติพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2513 ที่จังหวัดสงขลาเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 31 โรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 47 เป็นประธานรุ่นนรต. 47 ส่วนเส้นทางการทำงานของร้อยตำรวจตรีสุรเชษฐ์เป็นรองสารวัตรตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2537 เป็นรองสารวัตรได้ 6 ปี 1 เดือนได้ขึ้นเป็นสารวัตรและเป็นสารวัตรได้ 4 ปี 8 เดือนขยับเป็นรองผู้กำกับการเป็นรองผู้กำกับการอยู่ 4 ปีจากนั้นขยับเป็นผู้กำกับการติดยศพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่สงขลา โรงพักเกรดเอโดยขณะนั้นพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พันตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นผู้กำกับการอยู่ได้ 4 ปี 1 เดือนจึงขยับเป็นรองผู้บังคับการได้เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและยังเป็นผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาส่วนหน้าดูแลพื้นที่อำเภอจะนะ นาทวี สะบ้าย้อย และเทพาจังหวัดสงขลา 4 อำเภอ พื้นที่สีแดงในพื้นที่ต่อเนื่องจังหวัดชายแดนใต้การอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวทำให้พันตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้รับสิทธิ์นับอายุราชการแบบทวีคูณแม้อายุยังน้อยแต่อายุงานเพิ่มความอาวุโสทำให้ก้าวขึ้นเป็นพลตำรวจตรีขณะอายุไม่ถึง 45 ปี 23 กรกฎาคม 2558 พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ได้เป็นผู้บังคับการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำหน้าที่ประสานนายกรัฐมนตรีในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยทำหน้าที่นายตำรวจประสานงานใกล้ชิดบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลรับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากนั้นขยับเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวในปี 2558 กระทั่งปี 2559 พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ขยับขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ 191 และปี 2560 ซึ่งอาวุโสอยู่ในลำดับที่ 76 ได้รับการเสนอชื่อจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ผบ.ตร.ขึ้นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและโยกมานั่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและในที่สุดขยับขึ้นมานั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองซึ่งเป็นผู้บัญชาการอายุน้อยติดยศพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ด้วยวัยเพียง 48 ปีเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการสีกากีบิ๊กโจ๊กกลายเป็นนายตำรวจหนุ่มเนื้อหอมและถูกกล่าวถึงมากที่สุดเพราะในวงการรู้ดีว่าเป็นผู้ใกล้ชิดบิ๊กป้อม และบทบาทหน้าที่ค่อนข้างโดดเด่น แต่เส้นทางบนถนนสีกากีต้องมาสะดุดลง โดยเมื่อ 6 เมษายน 2562 ถูกคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาคาร 1 ชั้น 20 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม กระทั่งวันที่ 9 เมษายน 2562 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีคำสั่งให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ขาดจากตำแหน่งหน้าที่ และอัตราเงินเดือนเดิม ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และให้โอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก่อนที่จะกลับมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษสบ9 ขึ้นผู้ช่วยผบ.ตร.และรองผบ.ตร.ตามลำดับ ทั้งนี้บิ๊กโจ๊กได้ดูแลคดีดังมากมาย ทั้งคดีเว็บพนันใหญ่ และทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมทั้งล่าสุดยังเข้ามาดูแลทำคดีกำนันนก ซึ่งเกี่ยวโยงกับหลายขบวนการด้วย ก่อนช็อกวงการกับเหตุการณ์ถูกบุกค้นบ้าน เมื่อช่วงเช้าวันที่ 25 กันยายน 2566 จนนำมาสู่การถูกดำเนินคดีในคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์